หลวงพ่อโสธรหรือหลวงพ่อพระพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริดปางขัดสมาธิเพชรของวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราเรื่องราวบนบานของหลวงพ่อโสธรนั้นแต่เดิมมาจากหนึ่งในห้าพระพุทธรูปจากตำนานหลวงพ่อลอยน้ำห้าพี่น้องและเป็นที่กล่าวขานบอกเล่าต่อๆกันมาในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางค้าขายทางคงกระพันทางแคล้วคลาดทางรักษาโรคโดยใช้ขี้ธูปดอกไม้บูชาที่เหี่ยวแห้งแล้วและอธิษฐานหยดเทียนขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อก็จะประสบความสำเร็จตามที่ขอโดยมีเรื่องเล่าว่าสมัยหนึ่งชาวบ้านโสธรเกิดทุกข์พระพิกภัยข้าวยากหมากแพงฝนก็แล้งจนเกิดโรคระบาดทั้งคนและสัตว์ล้มตายไปมากมีครอบครัวหนึ่งป่วยเป็นไข้ทรพิษเมื่อหมดทางรักษาก็ไปนมัสการอธิษฐานขอความคุ้มครองจากหลวงพ่อและนำเอาขี้ธูปและดอกไม้แห้งที่บูชาหลวงพ่อและหยดน้ำตาเทียนที่ขอน้ำมนต์แล้วเอามาต้มกินปรากฏว่าโรคหายกิตติศัพท์ของหลวงพ่อจึงได้โด่งดังไปทั่วจนถึงทุกวันนี้โดยการแก้บนหลวงพ่อโสธรที่นิยมกันก็คือละครชาตรีไข่ต้มผลไม้และพวงมาลัย